สวัสดีครับ ท่ามกลางข่าวของอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจันนะครับ มีข่าวเครื่องบิน F สามสิบห้า ซึ่งก็เป็นสุดยอดเครื่องบิน stealth ของสหรัฐอเมริกานะครับ เกิดอุบัติเหตุอีกแล้วครับ ในขณะเติมน้ำมันกลางอากาศจนนักบินนี้ต้องดีดตัวออกมาจากตัวเครื่อง สละเครื่องบินมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาทีเดียวนะครับ กลายเป็นเศษเหล็กเนี่ยต่อหน้าต่อตา โดยอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นที่แคลิฟอร์เนียนะครับ โดย F สามสิบห้า บี ซึ่งก็เป็นรุ่นขึ้นลงในแนวดิ่งเนี่ยได้ชนกับเครื่องบินเติมน้ำมันนะครับ เค ซี หนึ่งสามศูนย์ เจ จน F สามสิบห้า บี ตกนะครับ และ เค ซี หนึ่งสามศูนย์ เจ เนี่ยต้องลงจอดแบบฉุกเฉิน ลูกเรือของ เค ซี หนึ่งสามศูนย์ เจ แปด คนนี้ปลอดภัยนะครับ ส่วนนักบิน F สามสิบห้า บี เนี่ยดีดตัวออกมาได้ แล้วก็ถูกส่งเข้ารับการรักษาการบาดเจ็บนะครับ หน่วยนาวิกโยธินยืนยันการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้แล้วนะครับ เหตุเกิดเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดยเครื่องบินทั้งสองลำเนี่ยเป็นของนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกาในซานดิเอโก ก็เป็นอีกครั้งของอุบัติเหตุของ F สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกานะครับ สำหรับการเกิดอุบัติเหตุระหว่างการเติมน้ำมันกลางอากาศเนี่ยก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ และครั้งที่สูญเสียมากสุดก็เกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด นี่เองนะครับ ที่ญี่ปุ่น ในครั้งนั้นเนี่ย เอฟ เอส แปด Hornet รุ่น สอง ที่นั่งนะครับ กำลังเติมน้ำมันกลางอากาศกับ เค ซี หนึ่งสามศูนย์ เจ นี่แหละครับ โดยในครั้งนั้นนะครับเป็นการซ้อมเติมน้ำมันตอนกลางคืนแน่นอนว่าต้องปิดไฟแล้วครับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ เอฟ สิบแปด Hornet เนี่ยไปชนกับ เค ซี หนึ่งสามศูนย์ เจ ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปทั้งหมด หก คนด้วยกันนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของ เค ซี หนึ่งสามศูนย์ เจ เนี่ยห้าคน แล้วก็นักบินของ เอฟ สิบแปด Hornet หนึ่ง คน ส่วนนักบิน เอฟ สิบแปด Hornet อีกคนนี้ปลอดภัยนะครับ การเติมน้ำมันกลางอากาศเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่อันตรายมากนะครับ การเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศจะเรียกว่า ไอ เอฟ อาร์ หรือว่า In-Flight refueling นะครับ การเติมเชื้อเพลิงจากอากาศสู่อากาศเนี่ยจะเรียกว่า เอ เอ อาร์ หรือว่า Air to Air refueling มีอยู่สองหลักใหญ่ๆนะครับ หนึ่งก็คือ Probe and Lock นะครับ สอง Flying Boom อย่างแรกนะครับ Probe and Lock นะครับ อันนี้เป็นท่ออ่อนที่ปล่อยออกไปตรงปลายจะมีตะกร้านะครับ เพื่อให้ท่อรับจากเครื่องบินเนี่ยสอดใส่ได้ง่ายขึ้น มีวาล์วตรงปลายท่อนะครับ เพื่อสอดใส่เข้าไปแล้วเนี่ยระบบจะปล่อยน้ำมันไปให้เครื่องบินที่รอรับน้ำมันนะครับ ท่อจากเครื่องบินที่ยื่นออกมาจะเรียกว่า เอช ดี ยู นะครับ หรือว่า Hose Dump Unit นะครับ อันนี้การเติมน้ำมันแบบนี้เนี่ยเป็นที่นิยมกันมาก แล้วก็เป็นมาตรฐานของ นาโต้ ด้วยนะครับ พัฒนาขึ้นมาในช่วงปีนู้นแหละครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แบบที่สองนะครับ Flying Boom อันนี้เป็นท่อตรงนะครับ สามารถยืดหยุ่นได้เล็กน้อย จะติดกล้องตรงปลายท่อนะครับ เพื่อหาตำแหน่งของตัวรับน้ำมันของเครื่องบิน ก็จะมีสัญลักษณ์บอกไว้แบบนี้นะครับ ท่อตรงแบบนี้เนี่ยเติมน้ำมันได้เร็วกว่าท่ออ่อนนะครับ จึงเป็นที่นิยมภายหลัง แต่ก็มีข้อเสีย ท่ออาจไปกระแทกกับตัวเครื่องบินได้นะครับ สำหรับการเติมน้ำมันของ F สามสิบห้า เท่าที่แอดมินสังเกตดูนะครับ F สามสิบห้า เอ เนี่ยจะใช้ท่อตรงแบบ Flying Boom นะครับ มีช่องเติมน้ำมันกลางลำตัว F สามสิบห้า บี แล้วก็ C เนี่ยจะมีท่อเติมด้านหน้านะครับที่สามารถเก็บได้ อันนี้ไม่เหมือนกับดาโซราฟาวนะครับที่เก็บไม่ได้ อันนั้นโดดตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับลาฟาว และ F สามสิบห้า บี และ C เนี่ยจะเติมแบบพรูฟสายอ่อนนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเครื่องบินเติมน้ำมันของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะใช้สายตรงหรือว่าท่อตรงนะครับ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยจะเป็นสายอ่อนก็มี เพราะต้องเติมให้กับเครื่องบินหลายลำนะครับ ถ้าลำไหนเนี่ยเติมแบบท่อตรงก็จะเอาสายอ่อนออกนะครับ แต่ถ้าลำไหนเติมแบบสายอ่อนก็จะใส่สายอ่อนตรงปลาย อันนี้เข้าท่าเร็วขึ้นนะครับ แน่นอนว่าการเติมน้ำมันกลางอากาศเนี่ยต้องใช้ทักษะฝีมือของนักบินด้วยนะครับต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุด นักบินบางคนเนี่ยยังไม่ชำนาญนะครับ การสอดใส่เนี่ยอาจต้องใช้เวลาลุ้นอยู่นานทีเดียวนะครับ เพราะไม่สามารถใช้มือเนี่ยประคองในการสอดใส่ได้ อันนี้ลุ้นกันนิดหน่อยนะครับ ส่วน F สามสิบห้า บี ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยน่าจะใช้ท่อแบบท่อตรงปลายอ่อนนะครับ ก็มีโอกาสที่เครื่องบินเนี่ยจะกระแทกกับท่อ แล้วก็เสียการควบคุมก็เป็นไปได้นะครับ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบในโลกนี้หรอกครับ ทุกอย่างเนี่ยย่อมเกิดข้อผิดพลาดได้ ก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละครับ แต่ว่าโชคดีคราวนี้เนี่ยไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ